สวัสดีสมาชิกรายการมันตระสยามทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรีวิวสบายๆสไตล์กอล์ฟนะครับ วัตถุมงคลประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เป็น เกี่ยวกับศาสตร์จีนครับ เป็นฮูพูดกุมารเทพครับ อย่างอาจารย์ได้บอกไว้นะครับว่าฮูเนี่ยเป็นฮูที่อาจารย์ต้องการให้มีพลังรุนแรงมากนะครับ ในการที่อาจารย์ได้ทำฮูพูดกุมารเทพเนี่ย อาจารย์ถึงกับแน่นหน้าอกนะครับ แล้วก็มีการอาเจียนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาพูดถึงฮูกุมารเทพกันง่ายๆนะครับ ว่า ฮูกุมารเทพมีพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ฮูกุมารเทพเนี่ยอาจารย์บอกเป็นฮู พูดนะครับที่มีพลังงานสะอาดและรุนแรงมากๆนะครับผม แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกไว้นะครับว่า ฮูกุมารเทพเนี่ยอย่างที่เราได้ยินชื่อเนี่ยเราก็จะทราบว่าเป็นฮูที่เกี่ยวกับเด็กนะครับ โดยการที่ผู้พกเนี่ยถ้าสมมติว่าเราขออะไรหรือบนอะไรกับฮูเนี่ยเราควรจะแก้บนนะครับ ตามที่เราขอไว้นะครับ เพราะว่าเป็นฮูที่ให้คุณกับให้โทษรุนแรงพอๆกันนะครับ แล้วฮูพูดเนี่ยก็เปรียบเสมือนฮูพูดกุมารเทพเนี่ยก็เปรียบเสมือนแม่เหล็กครับคิดง่ายๆเปรียบเสมือนแม่เหล็ก ที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆที่เราอยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การเงิน การงานหรือทุกๆเรื่องนะครับ เข้ามาหาเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับฮูกุมารเทพเนี่ยอย่าป้องกัน คุณไสยมนต์ดำนะครับ ลมเพลลมพัดต่างๆได้ทุกเรื่องนะครับ และที่สำคัญนะครับที่อาจารย์บอกนะครับ ว่าเป็นฮูเนี่ยเป็นฮูผืนแรกและเป็นฮูผืนเดียวนะครับ ที่อาจารย์ได้เจิม สามตำแหน่งนะครับ <coughs> อย่างที่ด้านบนนะครับ จะเป็นการเชิญ เป็นการเจิมนะครับ อัญเชิญเทพลงมานะครับ โดยอาจารย์การเป็นการเขียน เขียนมือให้ทุกๆผืนนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็เป็นตาประทับเหมาซานนะครับ ทุกๆครูของอาจารย์แขกเนี่ย ก็ต้องมีการประทับตาเหมาซานนะครับ ส่วนถ้าเป็นนำฤกษ์ อาจารย์ก็จะประทับนิ้วนะครับทำสัญญาเลือดไว้นะครับ โดยครูกุมารเทพเนี่ยอาจารย์ก็ทำให้ครบครบถ้วนเลยนะครับ มีการ เขียนยันอัญเชิญอัญเชิญเทพนะครับ การเขียนมือนะครับ ตรงกลางก็ประทับตาเหมาซานแล้วสุดท้ายก็มีการทำสัญญาเลือดนะทำให้เรารู้ว่าเป็นฮูที่เป็นนำฤกษ์ครับ ที่สำคัญนะครับ คนที่เหมาะสมที่จะใช้ฮูนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเกือบจะทุกคนเลยที่เหมาะสมที่จะใช้นะครับ ไม่ว่าคุณต้องการเสี่ยงโชค นะครับ คนที่ชอบเสี่ยงโชค ต้องการเงินทอง ต้องการหน้าที่การงานนะครับ อย่างที่บอกตอนต้นไว้นะครับ ต้นคลิปว่าเป็นฮูที่เหมือนแม่เหล็กครับ ดึงพลังงานหรือดึงเรื่องต่างๆที่เราอยากได้เข้ามาหาตัวนะครับ และวิธีการใช้นะครับ ต้องพกติดตัวเท่านั้นนะครับ ห้ามติดบ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดบ้าน พกติดตัวอย่างเดียวนะครับ จะพกสูงหรือพกต่ำได้หมดครับ อาจารย์ไม่ว่าครับ และที่สำคัญนะครับ ส่วน ฮู้กุมารเทพเนี่ยอาจารย์ให้สมุดสามร้อยผืนนะครับ ราคา สองพัน บาทนะครับ ส่วนสมาชิกท่านใดนะครับที่ อยากได้ แรงกว่านี้นะครับ เราก็มีฮู้กุมารเทพนะครับ เป็นการเขียนมือนะครับ มีอยู่ไม่เกิน ห้าผืนนะครับ ราคา ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็แล้วแต่สมาชิกนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับ ส่วนสมาชิกนะครับที่มีปัญหาเรื่องการงานการเงินนะครับ หรืออยากให้ผมตรวจดวงชะตาให้นะครับ หรือดูโป๊ยหยีให้นะครับ ก็ติดต่อทาง inbox เพจกอล์ฟ มันตระสยาม เอฟ ซี ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้สมาชิกครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปต่างๆของผมด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจโป๊ยหยีนะครับ สามารถตรวจได้ตามที่ช่องทางต่างๆของกอล์ฟ มันตระสยามได้เลยครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมกอล์ฟ มันตระสยามนะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ